สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สวัสดีครับ ทีมงานแฟร์ไคมีเดียโปรดักชั่นร่วมกับสโมสรลพบุรีซิตี้ครับขอนำแฟนบอลทุกท่านเลยนะครับ มาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 ครับฤดูกาล 2024-2025 ครับในโซนภาคกลางครับ สัปดาห์ที่ 18 นะครับ สัปดาห์นี้ลพบุรีซิตี้มีคิวบุกมาเยือนทางด้านของอ่างทอง FC ครับ ในส่วนของการบรรยายในวันนี้ครับอยู่กับกระผมนะครับกีรติกรยาสโรครับก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ มารับชมเกมเยือนกันหน่อยครับ แฟนบอลลพบุรีครับ เกมนี้จะเล่นกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอ่างทองนะครับ ตอนนี้ลพบุรีเองก็ ตกมาอยู่อันดับที่ 3 นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ยนอร์ทกรุงเทพเอาชนะ หมอปทุมไปได้4-0ครับ แล้วก็ทะยานไปรั้งเป็นจ่าฝูงของโซนภาคกลางแล้วนะครับ แล้วก็การบุกมาเยือนทีมอันดับ 9 อย่างอ่างทอง FC ในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอ่างทองเองก็ยังไม่การันตีที่จะ รอดปลอดภัยนะครับ ก็ต้องเน้นแทบจะทุกเกมเลยครับ เดี๋ยวมาดู รายชื่อเศษผู้เล่นตัวจริงกันนะครับ ของทั้ง2ทีม ไปกันที่เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับ มี วัชรพลนินพลอย วัชรพลศรีนินนะครับ ธนากรสถานพงศ์ครับ อบูบากาซิดิกิโคเน่เรียวตาเอนโดครับ วิภูโคชวงศ์ มาเบล่ากาเอลเซดริกครับ สุภวิทย์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์นะครับ เป็นกัปตันทีม มีณัฐวุฒิอีสาครับรัติพงษ์พังคบุตรครับ พัชรกรนินพลอยเพชร แล้วก็ผู้รักษาประตูครับณัฐวุฒิผู้บุญ คุณวริศบุญศรีพิทยานนท์เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ส่วนทีมเยือนลพบุรีซิตี้นะครับ แทบจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมเลยครับ มีนนทวัฒน์กลิ่นจำปาศรีครับเป็นกัปตันทีม มีกฤษณะจำเนียนการนะครับ กฤษลินชินศรีอเล็กเมอร์มอสครับ จิรอัตวิงวอนธีรพัฒน์แสงวงลูคัสมาซาโดครับ ทีโอโมราเอสครับ วิสิศักดิ์ชาตรี สุขสันต์มุ่งเป้า แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของศิรเศรษฐ์เอกประทุมชัยนะครับ ก็เฝ้าเสาต่อเนื่องเลย ส่วนผู้ตัดสินนะครับ4ท่านที่ทำหน้าที่ในวันนี้ครับ ผู้ตัดสินที่1เป็นคุณบุญเจริญโพชัยครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1คุณธีรพลนนทคำจันทร์ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2คุณธีรพัฒน์อินเสนาแล้วก็ผู้ตัดสินที่4ครับคุณชาคริตสิริพงศ์ครับ เรารวมพลังกันก่อนนะครับทางด้านของลพบุรีซิตี้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศมารับชมเกมเยือนกันหน่อยครับแฟนบอล ปกติ รับชมการถ่ายทอดสดเฉพาะเกมในบ้านนะครับ มาเยือนอ่างทองก็ถือว่าไม่ไกลนะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ข้างเคียงกันก็น่าจะต้องโฟกัสไปทีละเกมมาครับ กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเลยครับ ในทางด้านของโซนภาคกลางครับ มาดูเกมกันเลยครับเป็นทางฝั่งทีมเยือนลพบุรีซิตี้ครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับมาใน เสื้อสีน้ำเงินนะครับเป็นชุดเยือนส่วนเจ้าบ้านก็สีเหลืองสีประจำสโมสรนะครับชุดเก่งเลย เริ่มมาก็เปิดเข้าใส่ก่อนเลยนะครับทางด้านของทีโอโมราเอสเกมนี้ก็ได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าสนใจเลยนะครับทางฝั่งของอ่างทอง FC ครับ ส่งทางด้านของเรือตาเอนโดครับซูน่าชาวญี่ปุ่นนะครับวัย 22 ปี ยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ขนาบข้างด้วยทางด้านของพัชรกรนินพลอยเพชร ตัวรุกที่ ดึงมาจากพลังการ FC ครับในศึกไทยลีก 2 อีกหนึ่งคนก็มาเบล่ากาเอลเซดริกครับ อันนี้มาจากลีกสหรัฐอเมริกาเลยนะครับสัญชาติฝรั่งเศส นาทีแรกของเกมครับทางฝั่งเจ้าบ้านจะได้ลุ้นก่อนเลยครับสุภวิทย์ กัปตันทีมนะครับอยู่ที่บอล จะแม่นหรือเปล่าครับลูกฟรีคิกตรงนี้ เลือกเปิดไปในเขตโทษเอาสกัดมายังไม่ไปไหนนะครับ ตรงกลางเป็นทางด้านของอ่างทองเก็บได้ครับเอาชัวร์เลยครับทางด้านของสุภวิทย์คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เพื่อนขยับเข้าตำแหน่งแล้ววางออกด้านไกลเลยครับดูตรงนี้วิภูโคชวงศ์แต่งเข้าด้านในได้แล้วเอาละครับใช้ความพิ้วหนีมาวิภูไปต่อสุดเส้นลูกนี้จะ <laughs> หักกลับมาไม่ได้นะครับ เป็นกฤษลินชินศรีครับที่ลงมาช่วยเกมรับครับแล้วดักได้แล้วดูตรงนี้ก่อนครับจังหวะโต้กลับจีราดวิงวอน มาคนเดียวครับแม่ยังขืนมาได้แล้วเบียดกันตรงนี้สุดท้ายยังได้เป็นบอลทุ่มอยู่นะวิภู หักข้อมาพัชรกรพลิกได้แล้วทางซ้าย มาเบล่า คืนสั้นๆก่อนครับพัชรกร เอาเป็นวิภูโคชวงศ์ครับขอไป สุขสันต์นี่หาบอลเจอก่อนนะครับโอ้โหสื่อสารกันพลาดนิดเดียวครับเกือบไปแล้วดูตรงนี้จังหวะออกบอลไปแล้วครับ พัชรกรนินพลอยเพชรครับไปฟาว ขยับมานะครับบอลของอ่างทองรัติพงศ์ ฝากต่อครับพชรกร โดนล้อมหน้าล้อมหลังเอา ไหลมาตรงนี้บัวการสุดท้ายเป็นบอลของลพบุรีครับโอ้แล้วให้มายังไม่ออกนะครับอเล็กเมอร์มอสได้โตกลับแล้วครับรอเพื่อขยับไหลมาทีโอลูกนี้ดึงยังหวะรอโดนลุมยังไปได้แต่สุดท้ายก็เสีย เอาแล้วดูอ่างทองตรงนี้พชรกรซ้ายกดแล้ว <laughs> มีฉลับครับแต่ว่าก็ ไม่เป็นอันตรายต่อทางด้านศิรเศรษฐ์ครับ ฝาไว้ได้ โคเน่